สวัสดีครับมื้อนี้ก็ ช่างดำนะครับได้พากันมาเตรียมจัดสถานที่นะครับ จัดงาน เลี้ยงขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ ศรีเมืองยนต์สาขาบ้านหนองผืออำเภอเขมราฐนะครับ ในวัน ที่ 9 มีนาคมนะครับผม พบพ้อกับ ดอกอ้อทุ่งทองครับ ฟรีตลอดงานครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจผลิตภัณฑ์คูโบต้าจอง ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 9 นะครับ มีนาคมนะครับ รับส่วนลดพิเศษ รับสร้อยคอทองคำแล้วก็จับฉลากสร้อยคอทองคำนะครับโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับผมก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับ เกษตรกรพี่น้องที่สนใจ สินค้าคูโบต้านะครับ สามารถมาจองสินค้าคูโบต้าได้นะครับ ที่ คูโบต้าศรีเมืองยนต์สาขา บ้านหนองผือนะครับ ถนนนี้นะครับเป็นถนน อำนาจเขมราฐนะครับ ลงไปนี่ก็จะเป็นปทุมราชนะครับผม เส้นผ่านเลยครับผมบ้านหนองผือนะครับ ผู้ใดสิมาทางเขมราฐนี่ก็สามารถได้เลยนะครับ ใกล้ๆกัน มาเบิ่งภายในงานนะครับผม ภายในงานเฮาก็กางเต็นท์นะครับ โต๊ะเก้าอี้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นบนโชว์รูมนะครับ โชว์รูมเฮาก็พร้อมให้พี่น้องเฮาจับจองเป็นเจ้าของสินค้าคูโบต้าทุกชนิด บ่ว่าจะเป็นรถไถ บ่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวนะครับ บ่ว่าจะเป็น โดรนการเกษตรนะครับ เปิดให้พี่น้องเฮาจองนะครับ จองทันทีนะครับ รับทันทีนะครับสร้อยคอทองคำพร้อมกับส่วนลดพิเศษมากมาย ทางด้านอะไหล่เฮาก็มีส่วนลดพิเศษนะครับมื้ออื่นนะครับผม มีส่วนลดพิเศษมากมายสำหรับพี่น้องที่อยากได้อะไหล่แท้คูโบต้าก็ มาเบิ่งมาชมได้ อันนี้จะเป็นรถติดแอร์นะครับ รถติดแอร์แต่ตกแต่งให้อย่างสวยงามครับ รอเจ้าของในวันพรุ่งนี้นะครับผม เย็นสบายรับประกันนะครับ ความเย็นครับผม ตัวนี้จะเป็นบูธติดแอร์ครับ พี่น้องที่มีรถเก่าอยู่แล้วก็สามารถนำมาตีเปลี่ยนตีเทิร์นได้ทุกรุ่นนะครับ รถไถคูโบต้ารถไถฟอร์ดหรือยี่ห้ออื่นๆนะครับ มากมายเอามาเทิร์นได้นะครับผม รถเกี่ยวของเราก็เริ่มให้จองแล้วนะครับ โปรโมชั่นดีดีครับผมส่วนลดมากมายเลยทีเดียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ให้จองสินค้าหรือว่าโชว์รูมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเก้าอี้เลยนะครับ ผมที่จัดเตรียมไว้ให้ โซนนี้จะเป็นโซนที่นั่งครับด้านหน้าเวที เก้าอี้เตรียมไว้ประมาณ600ตัวนะครับ เก้าอี้ประมาณ600ตัว นะครับจัดเตรียมให้พี่น้องเฮาได้นั่งนะครับ พบพ้อกันนะครับมื้ออื่น ดอกอ้อทุ่งทองนะครับ ตัวจริงเสียงจริงมากนะครับ อันนี้ด้านหน้าเวทีครับ เวทีนี้ นะครับของ ผู้ซอย นะครับ ของท่านผู้ซอย อุบลบอยสลาวุธซาวนะครับ เครื่องเสียงดีเวทีใหญ่นะครับ มาตรฐานนะครับผม มื้ออื่นจั่วแน่นอนครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ให้พี่น้องเขานั่งเบิ่งนะครับคอนเสิร์ตมื้ออื่นนะครับ อย่าลืมนะครับผมฟรีตลอดงานครับ